สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่ยังนี่คนคนใส่กุ๊บ
<laughs>
ฮะแม่ยังนี่คือใส่กุ๊บ
บ่อยากครับ ปิ้งปลาอยู่ แต่ผู้ใดเอาอันนี้มาใส่ไหม
เอาเลยคะ
เอาอันนี้แล้วเอาปุ๊บมาใส่นะหมวกของคุณยาย
เออเอาหมวกมาใส่ คุณตา คุณตาก็อยู่นะคะพี่น้อง
นี่แบ่งให้
คุณตาทำอะไรนี่
ตรวจเขาแมวก่อน
ปอนข้าวเหนียว
เอาอะไรให้แมวกิน
เอาหัวปลาอ่านละ
ของแมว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 เลยค่ะ
สองตัวพุ่น
ไม่สอบ
ตาเลี้ยงแมวได้อพี่น้องแมวฮู้
<laughs>
ฮู้นะ
นี่ใช่สิเดี๋ยวจะเอาหัวปลาอ่าน
มันกินแต่กระดูกไก่อยู่ป่ะพ่อ
มีหมูแล้วมีหัวดูไฟ
อยู่ในบ้านน่ะเด้
กินไม่ได้นะ
เข็ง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 
ปลาหมอนั่นเองค่ะปลานางพยาบาล
<laughs> มาสั่งว่า
เอาก็ปลาหมอ หมอก็คือนางพยาบาลเด้ล่ะ
อีหยังเขาเอิ้นป้าหมอบ่เนี่ย
เออปลาเข็ง
อืมก็เช็คอะไรเอินปลาหมอ
เออ
ไทยเอินปลาหมอ
เขาเอิ้นปลาหมอปลานางพยาบาล
มาสั่งว่า นะฮะอยู่หน้านี้ครับสิว่าพื้นสู่พี่น้องฟัง พี่น้องมาแต่เป็นซิมให้เพื่อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอาจจะว่า ซิมเก้าที่เพิ่นเติมจังใดวะสามร้อยนะมันบ่แฮงนะมันบ่ถึงจะไปสมัครตั้งพันพันเท่าไหร่จะสมัครอยู่ในนั่นนะ
พันสอง
พันสองบุ
ครับ
บัดนี้แหละเจ้าของร้านเขาบอกให้ไปไปยกเลิกที่ลงทะเบียนนั่นยกเลิกให้เป็นซิมธรรมดาเพราะเจ้าไปลงทะเบียนพันผลถ้าไปเติมบ่ถึงเดี๋ยวนี้มันก็บ่แฮงแม่นบ่
ค่ะ มันเป็นแนวนี้ที่รักเพราะว่า
เพิ่น เพิ่นบ่ได้ลงนามพี่น้องพี่ก้อยบ่ได้ลงว่าเป้ลงเฮ็ดเอง
เพราะว่าไอ้นั่นเด้
แล้วมัน มันมันสิเกิดข้อพิพาทกับเฮาเด้อซิมนั่นนะเพราะว่าทุกๆเดือนเราต้องสมัคร
อืม
แต่ว่าซิมที่ว่าเป้ไปเป้น่ะก็ เอ ไอ เอส คือการ ห้าจี แต่ว่าสมัครแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเล่นได้ เดือนหนึ่ง
สามสิบวัน
สามสิบวัน
เพราะว่า
บ่มีกำหนดเล่นไม่อั้น
กำหนด ลงจากเครื่องมาเห็นไหมพี่น้อง ทางออกนะคะ
เอาให้นี่เหลวว่าเดินเด้อ
ครับ
นี่เหลวเขาไม่ถึงหรอ
ทางออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิที่เขาเช็คกระเป๋าแล้วมันสิมีบริษัท เอ เอส ก็คือทำจากตรงนั้นมาเลย เพราะว่ากสันเฮาก็สิบ่มีเน็ต
แม่เจ้าเจ้าไปสมัครหลายแห้งอีหลี
เพราะว่าเฮาสิบ่มีเน็ต
สมัครร้อยหนึ่งสองร้อยกับปันใด
ข้อยย้านบ่มีเน็ตใช้อะนะ
โอ้มันนี่เพิ่นแนะนำให้ไปยกเลิกเฮ็ดซิมธรรมดาอยู่โลตัสโลตัสวาริน
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ย่ามันเกิดข้อผิดพลาดกับเฮาเพราะว่าศูนย์ไทยมันโทรมาตลอดเด้ขนาดแม่จันจิราเงินของท่านหมดแล้วกรุณาเติมด้วยก่อยโอ้
อืม
พี่น้องมาสั่งว่าเนาะ ก็เว้าพื้นกันในรถจ๊อกๆแจ๊กๆไปพี่น้องเอ่ออิหยังเว้าพื้นเรื่องอันนี้ล่ะการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นนี่แหละ
การดำรงชีวิตของเราสองคนนำพร้อม
แม่น การดำรงชีวิตพี่น้องก็คิด
ค่ะ ก็สิเตรียมงานเตรียมการไว้เนาะ
ครับ
ที่รักเนาะ ผูก ไอ้ ตัก ตักบาตรบ้าน ผูกข้อไม้ข้อมือให้มันถูกต้องตามประเพณี
แม่น
เฮ็ดแล้วก็ต้องอยู่นำกันจักได้จักสามคืนก่อนเดะ
อืม
เออ ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็
แต่อันนี้มันกลายสามคืนแล้วเด้
ไม่ใช่หลังจากผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จไงคะ
ครับ
เดี๋ยวก็สิถือบหนึ่งข้อยนี่นะเว้าบ่รู้เรื่อง
ผัวผีเด้อน้องผัวผีเด้อน้องอย่ามาสูนว่ะจั่งซี้ติ
ศูนย์ขึ้นมา เตะขาดครึ่ง เบิ่งได้แม่ผัวไผผัวผู้ใดข้อยก็ห่วงตัว ห่วยอย่ามาเฮ็ดมั่วมั่วบ่มักใช้ผัวร่วมกับคนอื่น
อาจารย์เนี่ยเนี่ยเธอ
แหน
ของคุณตาก็ไปกินแล้วพี่น้องว่าเป้อิ่มแล้วปิ้งให้ให้ตากับยายแล้วก็อันนี้ปิ้งอันนี้นะให้ยายแรกมันนะ
่ ค่ะ
เพราะว่าของคุณตาได้แล้วแบ่งกันไปหายายแรกอยู่พี่น้องปิ้งปลาให้ยายกินแน่พี่น้อง
ยายท่ากินแกงฮอดแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็อยากเหมาะหน่อไม้ก็อยากโอ้
ก็เป็นอันว่าตอนนี้เรามา ข้อยก็มาได้ประมาณสี่อาทิตย์แล้วเดะ
เสียทีแล้วบ่
สี่แล้วค่ะ
ครับ
ประมาณวันที่แปดที่เก้าวันนี้ก็ครบสี่อาทิตย์ เขาเจ้านี่มาวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ถ้าฮอดวันที่สิบเอ็ดเจ้าก็ครบสี่อาทิตย์คือกัน
แม่นครบสี่อาทิตย์ก็หนึ่งเดือน
ค่ะ หนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตัวติดกันมา
แม่น
หนึ่งเดือน
มื้อนี้คันว่าสมมุติว่าคันเราบ่ไปนำเธอเธอสิบ่คิดฮอดสิบ่ให้หาบ่บัดนี้
ก็คิดฮอดก็ต้องทำใจค่ะ เพราะว่าด้วยภาวะหน้าที่ เราจะต้องมีหน้าที่ของเรา
แม่น
แล้วก็เราต้องมีความรับผิดชอบเดะค่ะ
เพราะว่าคันว่าสิไปงบมันก็หลายก็รู้อยู่ว่าพี่น้องต้องไปก็เนาะงบมันหมดหลายนี่เป็นแสน
เพิ่นก็เสียดายเงินเป็นหลักแสน
เสียดายเงิน
เอาบ่ไว้ เฮ็ดคอกแบ้แหน่ เก็บไว้เฮ็ดแบบสิ่งที่จำเป็นเนาะ
แม่นเก็บไว้ลุ้นชีวิตมื้อหน้าไปหั้นแหละก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
จั่งซั้นก็ได้ แล้วก็ แต่ว่าเอาอย่างงี้นะ หรือว่าถ้าเกิดกลับมารอบหน้า เราอยู่ดีมีแรง มีเงินมีทองเหลือเฟือ เราก็จั่งไปเที่ยวแถวฮ่องกง
แม่ยังไปที่เดียว
ไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปเที่ยวฮ่องกงที่มันไม่ต้องขอวีซาก็ได้
แม่นครับ อันนี้เราแบบว่ายังเก็บเงินก็บ่ได้อิหยังต้องเริ่มต้นจากนี่ก่อน
ค่ะ เราเพิ่งสิเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
แม่น เนาะบัดนี้เราก็ได้มาใช้ชีวิตอิหยังได้คู่ได้ฮักกันเนาะบัดนี้ก็อยากเริ่มต้นชีวิตคู่สิเก็บ
ค่ะ เราต้องสร้างนะคะ
แม่น
ชีวิตคู่นี่คือต้องช่วยกันสร้างช่วยกันเก็บ
คันบ่เก็บนี่ถือว่า
มันจั่งสิเป็น
ไปบ่รอด
คันบ่เก็บนี่คือไปบ่รอด เพราะว่าหนึ่งมา
แม่น
เงินน่ะต้องเป็นพาหนะอย่างหนึ่ง
แม่นครับ
คู่กันไปนะคะ ถ้าบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อกินบ่มีเงินพากันไปนี่แม่นสิฮักกันปานใดก็ทะเลาะกันเดะ
คือเฮามาหาพี่ก้อยแหละพี่น้องบ่เป้มาทางนี้ก็เพิ่นเป็นเงินบาทเด้
อือฮึ
ต้องได้ใช้นำเพิ่นบัดนี้พี่ก้อยเพิ่นเมื่อบ้านบ่เป้มันเป็นเงิน
ก็ต้องใช้เงินกีบ
กีบก็ต้องใช้เงินเฮาแม่นบ่
ค่ะ ก็ต้องใช้เงินกีบ
เพราะทุกอย่างที่เมื่อรอบนี้นะเป็นของแบเป้หมดเลยพี่น้องก็เพราะว่าเฮาก็ต้องได้ใช้ต้องกดออกมาใช้แม่นบ่
ค่ะ เพราะว่าต้อง ต้องใช้เงินกีบค่ะ
แม่นเพราะว่าเงินบ้านเราต้องกลับมาใช้อยู่บ้านเฮาเพราะว่าเฮามีสองบ้านบ้านลาวกับบ้านไทยเด้
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอาเงินบาทต้องใช้อยู่นี่เงินกีบก็ไว้ใช้อยู่พุ่นแบบนี้นะพี่น้องสองทางมันก็เป็นโอกาสดีของเราเด้เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ว่าอยู่บ่แต่ฉันน่ะขาดเธอไม่ได้
เหมือนกันค่ะ
<laughs> ปกตินี่เบิ่งใส่กันนี่สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
จิงสังปกเสกเด้เขาเว้าภาษาภาษาหยังภาษาเวียด
ภาษาอังกฤษก็
เพิ่นว่าคันไป
บาร์บีคิว
จะให้หมู่หมา
บาร์บีคิว
จะให้หมู่หมาผู้เดียวเขาโอ๊ยบ่อยากไปนะเขาว่าอยู่เที่ยวไปเที่ยวมาเบิ่งตาเบิ่งยาย
แต่ถ้าเกิดมาพร้อมกันมันก็ค่าใช้จ่ายเยอะไง
แม่มันเบิดหลายอีก
หลักแสน
มีแต่เก็บเงินเก็บหยังถ้าว่า
ตอนนี้ค่าตั๋วเครื่องบินก็ขึ้นเพิ่มขึ้นนะที่รัก
มีแต่เราเก็บเงินไว้บัดแล้วบางเทื่อเรายังไปเที่ยวที่เดียวกำไรชีวิตของเรา
ค่ะ
คือเราไปรอบตอนรอบแรกที่ได้เจอกันที่เราไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะ
ใช่ค่ะ อย่างนั้นก็ได้
แม่นแต่ว่าอยู่นี่เราก็อยากใช้ชีวิตธรรมดา
อันนี้คือความคิดของคุณแฟนค่ะ ความเป็นผู้ใหญ่ของเพิ่นเพิ่นออกความคิดเห็นของเพิ่นเอง น้องก้อยนี่บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเพิ่นเด้พี่น้อง ให้เพิ่นเป็นผู้ตัดสินใจเอง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ชาย ถึงน้องก้อยสิได้ ถึงน้องก้อยไปหาเงินเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ว่า
แม่นครับ
ถ้ามาอยู่จริง ๆ แล้วน้องก้อยก็ให้เพิ่นเป็นเสาหลักเด้พี่น้อง ให้เพิ่นให้ความคิดความอ่านก็ให้เพิ่นเป็นความคิดความอ่านเนาะที่รักเนาะ
แต่พี่น้องก็ชีวิตจั่งใดพี่น้องเพราะว่าผู้อยู่เราใช้ชีวิตเราไปมันใช้งบหลายเด้เพราะว่ามันมีแม่นบ้านเกิดเมืองเรา
มัน
ก็ผู้อยู่
อาจพี่น้องอาจสิม่วนอิหยังก็จริงอยู่เดะแต่ว่า
เนาะ
แต่ว่าคุณแฟนนั่นเพิ่นเสียดายเงินก็จริง ๆ ค่ะ มันมันใช้เงินหลักแสนนะ
แม่นแหล้ว
แล้วก็ไปคุณแฟนก็ได้อยู่บ้านเฉยๆ ถ้าคุณแฟนได้อยู่บ้าน คุณแฟน คุณแฟนได้ได้ช่วยพ่อช่วยแม่ทำนู่นทำนี่
แม่น
แล้วก็คุณก็ได้เฮ็ดของแบบเฮ็ดตามฝันเจ้าของเฮ็ดหัวให้มันแล้วอ้อมไร่อ้อมนา
แม่น คำว่าเจ้าของก็มีแต่ว่าสิเฮ็ด
แล้วก็เบื่ออยู่ทั้งคุณก็คือขามมาหาตากับยายทั้งพี
แม่น เพราะว่าเดือนเดือนละครั้งอิหยังเราก็บางเทื่อก็เดือนหนึ่ง
มีสองบ้านเด้ เดือนละเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งมาเออเออเดือนละครั้งกำลังพอดีเพราะว่าค่าค่ารถมันแพงเนาะ
แม่น เดือนละครั้งบางเทื่อก็เดือนกว่าค่ารถมันแพงเด้บางเทื่อสองเดือนมาก็ได้เดือนครึ่งก็ได้
หรือว่าสั่นกะเสียงรถให้มันได้ <laughs> จะได้มีใบขับขี่ นี่เอารถคุณตากลับก็ได้
โอ้ย
เอา
ขยะมันบ่กล้ารถให้
ไม่เปเป้ถ้าเกิดเปเป้เสงได้ถ้าเกิดเปเป้มีใบขับขี่แล้วเปเป้ก็สามารถขับได้ไงคะ เพราะว่ารถอยู่นี่มีสองคันเป็นบ่ละรถข่อยกับรถเจ้าเจ้าก็สามารถขับรถข่อยได้เพราะถ้าเกิดคือทำพาสปอร์ตเราก็ข้ามไปได้เพราะว่ารถก็ต้องมีพาสปอร์ตรถ
ของคุณตานะเคยข้ามไปลาวติ
ไม่เคยข้ามแต่ว่าต้องไปทำพาสปอร์ตไงทั้งสองคันยังไม่มีพาสปอร์ตรถมันต้องทำหนังสือเดินทางเด้
บ่เคยบ่กล้าข้าม จัก
สุกแล้วมั้งที่รัก
น้อยยายสิว่าโอ้ยเฮ็ดกินบ่สุกตายเดี๋ยวค่อย เคยเล่าเสียชื่อเสียงเบิด
อืม
<laughs> โอ้ยอีหยังอีหยังออก ป้าไปตกดิ
ปลาคออาเสียปลาคอมามาปิ้งใส่กัน
<laughs> เก็บไว้ใส่โดนเนี่ย
อืม
อันนี้ใส่ว่าโดนแล้วกินนี่ก็หมดแล้วเนาะ ก็เที่ยวไปเที่ยวมาหากันแล้วพี่น้องอยู่ไกลกันเสียจ้ะนะ
ระวังมันตกด้วยนี่นะ
อันนี้การใช้เวลาอยู่นำกัน
เป้เป้ระวังมันตกนะนี่
เออบ่ตกดอกใช้เวลาอยู่นำกันมันก็โดนเติบกว่าเธอว่าเป็นประสบการณ์หลากหลาย
อ่าใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็เรียนรู้กัน
บัดนี้เพิ่นมาหึงอ่ะเด้พี่น้องใจยันลอยได้ยันลอยได้คนสิว่าคนสิประกาศเขาคอยมีเมียแล้วเด้อเขาสิบอกเขา
<laughs> ที่รักอะไรเนี่ย
อืม
บอกพี่น้องนะก้อยก็บอกว่า เอออยู่ไกลก
มีการหึงกันัอีก
นเอาเอาค่อยเว้าไว้เนาะ
เออเขาว่าไว้จะก็ว่าว่าไว้ตลอดแต่เขาก็
อันที่ คอยก็เว้าไว้ก็มันก็ดีได้อล่ะที่รัก
อืมก็ดี
ยามข่อยบ่อยู่แต่อย่าเจ้าสู่เด้อแต่อย่าลอยไปหยังเด้อ
ยัน
คันเจ้าอยากเบิ่งเจ้าสิวิดีโอคอลเปิดนมเปิดหยังให้เจ้าเบิ่งก็ได้
โอ้ยบ่เคยขอเบิ่งจักเทื่อบ่ได้เป็น
เอาก็ก็ฮู้อยู่ว่าบ่เคยขอเบิ่งแต่ว่าความที่อยู่ไกลกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังเด็กบางทีในไป
บ่ได้เป็นคนแบบนั้น
อืมก็ฮู้อยู่
ได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาบ่เอา
นั่นเน่ได้ก็ได้นั่นเอ๊ะนั่นเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้พี่น้อง
เออยอพี่น้อง
เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง
ผู้เดียวนี่ล่ะหากผู้เดียวนี่ล่ะสิประกาศคนมีเมียแล้วเสือซับก้อยเรื่องแสนเด้อพี่น้อง บ่ฮักไผอีกแล้วฮักผู้เดียวนี่ล่ะ ผู้เดียวนั่นก็พอแหงแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ยุงกก ฮักผู้เดียวนี่ล่ะผู้ใดสิมาเอา ก็มีแต่ผู้เดียวนั่นล่ะเอาก็ได้ เนาะ
ครับก็มีคนเดียวเหมือนกัน
ย่านคอยไปหาเล่นชู้เล่นสาวติ
เออกะยาน
เล่นผู้บ่าวติ
ย่านแล้วเนาะ
บ่ครับบ่เล่นดอกก็กลับอยู่บ้านก็คือพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเน้นนั่นล่ะบ่ได้เป็นคนมักลิ้นมักกินบ่ได้เทลายไปใจ อยู่ก็คืออยู่ไปก็คือไป นี่แหละคือมานี่แหละ
สุกแล้วมั้งพี่เป้ไม่ได้ใหม่
สถานที่บันไดบ่เป้ฮู้
ที่รักปลาไหม
มาสามครั้งเลยพี่น้องคันเป็นคนมักลิ้นนะโอ้ยผับผิดแท้นี่สิบ่มุนบ่สิบ่โทรบ่เนาะ
ปะ
ไปไปให้คุณยาย เอาปลาไปให้คุณยายซุปเอาบ่หรือบ่ซุปโอ้ยจันจิลาจันจิลาพี่ติ๋มแม่จันจิลามากินปิ้งป่าเด้อกับตำทั่วว่ามื้ออื่นเฮ็ดสู่กินเอาของข่อยอยู่พี่ติ
ว่าเป็นของข่อยบ่จักอยู่คุณ
แม่นบ่ของข่อยตัวนี้
ที่รักดูอย่ามัวมัวออกตัวนี้เลยไหมเนี่ย
บ่มาพี่นมสด
นมสดน้ำมะพร้าวปั่น
แม่นแซ่บเป็นยากตอนแรกก็สิกายแล้วพี่นะลงไปซื้อน้ำมะพร้าวให้กินแน่ขนาดลงไปเปลี่ยนสินยังให้เจ้าลงผู้เดียวพี่น้องสมมุติพ่อผู้สาวผู้สาวย่อเจ้าบ่เห็นเสียจังได้บาดนี้
ร้านน้องสาวข่อยข่อยฮู้จักกัน
อันนี้ตี
จ้าร้านน้องติ๋มค่ะ
โอ้
ร้านน้องสาวข่อยลงไปหันผู้สาวหยอกเขาก็บอกข่อยปั๊บหล่นแล้วเขาเป็นหมู่ข่อยอยู่เนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ใจมาเป้ได้เลย
อืมไม่ใช่เป็นคนโลเล
บอ
อืมเขายิ่ง
กลับไปบ้านกับเบิ้งพ่อเบิ้งแม่เฮ็ดโทเฮ็ดโซนนั่นแหละ
ก็ได้อยู่
เบิ้งพี่น้อง
ก็ก็แก๊กๆเนาะ
แล้วเข้าปีนี้แล้วเข้าแต่หัวปีบ่เห็นน้องเฮ็ดโซนกลับไปสิได้เฮ็ดโซนพักให้แม่แล้วบัดนี้
เออเห็นมันจมอยู่พี่น้อง
<laughs>
สิไปปลูกผักปลูกหญ้า
แม่น
ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
อยู่บ่เป็นหาแนวเฮ็ด
มานี่ก็บ้านไปโน่นก็บ้าน
ยายครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วปิ้งปลาร้อนๆเฮ้ยยายมันปลาเค็งอ่ะยายมันฮ้อนๆเด้อนี่กินเลย
อืมกินเลยแล้วมันโอ้ยปลาเข็งใหญ่ตัวละบ่นี่
ฮ้อนเด้อนี่ โอ้บักง่าย
ฮะมันปลาเข็งใหญ่
ง่ายครับ
อืม
พี่ก้อยคุณเอาปลาหมอ
ปลาหมอ
<laughs>
อืม
ปลาหมอเอามาเอากองเขามาเออเอากองเขามาสิกินกับไว้ยานพกมาใหม่ไว้เอามา
ฮ้อนๆเลยยาย
แล้วใหม่เขาเอาหมูใส่น้ำอยู่บ่
บ่บ่มันหมกซื่อๆ
เขาคือบ่ไปเอาหมูบอกว่าหมูอยู่ในตู้แข็ง
มันบ่ไปอยากนำลูกมันมันก็แล่นหน้าแล่นหลัง
แซ่บอยู่บ่ ยายคือบ่คือว่าอยู่พาติบข้าว
วันนี้เพิ่นมกแล้วอยู่บ่วันนี้
ฮะ
มกแล้วอยู่บ่
แล้วอยู่แล้วมันขนาดนั้นเอามาซีมเบิ่งเป็นหยัง
เนี่ย
เอา
มันก็เฮ็ดแล่นหน้าแล่นหลังกับลูก
จันจิลา
เออคือว่าอะไรเฮ็ดให้ผู้เฒ่ามันก็
มัน อืม
บ่นั่นแหมเฮ็ดพวกกินมันเผ็ดก็กินบ่ได้
ว่า
ยายเบิ่งก้างเด้อยาย
คือว่าเปิดไฟอยู่นี่บ่มี
เออ
ไฟบ่มี
ไฟสิ
บ่มีเนาะ
ไฟบ่มีกินข้ามพอกินนอน
ยายเพิ่นเพิ่นกลับไปลาวนะเพิ่นกินปลาปลาทูนะก้างข้าขอเพิ่นจะเอาแนมนี่ออก
อืมเอ้ยตาย
แต่อีโตน
เกือบตาย
แม่นอีหลีบ่ล่ะ
เฮ้ยเกือบตาย
เอออหลี เลือกว่าอยากให้กิน
เกือบตาย
อืม
โอเคเนาะฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่เนาะ
ครับ ให้ยายกินปิ้งปลาอร่อยไหมครับ
พี่น้องฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า
เฟิร์มมันแตกออกยาย
พี่น้องอยู่ดีมีแห้งจ้า
ครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ